สวัสดีลูกค้าผ้าคลุมดีดี ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็จะมีการจัดส่งมอบเป็นผ้าคลุมรถ Bmw นะคะ สามสามศูนย์ อี ปี สองพันยี่สิบสอง งานเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาดูงานกันก่อนนะคะ ก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวผ้าสีเหลืองตัวนี้นะคะ ตัวผ้าสีเหลืองอย่างนี้เดินอย่างดีกันแดดกันฝนกันฝุ่น งานเย็บแบบล้มตะเข็บให้นะคะ ชายผ้าเราจะจำยางยืดให้ ของ บี เอ็ม นี้จะมีเป็นตัวเสาอากาศนะคะ แบบครีบฉลาม อันนี้เราทำที่สวมเสาอากาศให้ด้วยก็ทำแบบให้ใหม่ตัดให้ใหม่ตามรูปรถที่ส่งมาเลยนะคะ ก็ลูกค้าเพิ่งออกรถมาใหม่นะคะ ก็ต้องการผ้าคลุมที่ตัดตรงรุ่นแล้วก็งานอย่างดีนะคะ กันแดดกันฝนกันฝุ่นกันทุกสภาวะอากาศบ้านเราเลย ผ้าตัวนี้ใช้ได้ทนและนานนะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นผ้าคลุมรถ บี เอ็ม สามสามศูนย์ อี นะคะ ปีล่า